ได้ครับ เฮ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
งานวันนี้นิดนึงครับ
มาร่วมงานวันนี้ยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อสำหรับงานในวันนี้ใช่ไหมครับผมก็พวกเราก็ดีใจมากๆเลยนะครับขอบคุณทาง MeU Magazine มากๆเลยนะครับที่ชวนพวกเรา PROXIE มานะครับซึ่งวันนี้พวกเราก็มีโชว์มาแสดงให้ทุกคนได้ดูในวันนี้ด้วยครับผม
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะเวลาไปโชว์ที่ไหนแบบชอบมี step ใหม่ๆเกิดขึ้นมาวันนี้มี step พิเศษ
เพลงไม่ซ้ำเพลงไม่ซ้
มีไหม
เราอยากจะให้ทุกคนรอชมกันดีกว่าครับแต่นอกจากโชว์แล้วทุกคนจะได้เห็น PROXIE เดินพรมแดง
อ่าใช่
เราตื่นเต้นที่ได้เดินนะครับวันนี้
ใช่เพราะเราก็ไม่ได้เดินพรมแดงมานานพอสมควรแล้วด้วยครับ
ครับผม
ำแสดงว่าตื่นเต้นมากเลยดิเป็นครั้งแรกที่เอ้ยไม่ได้เดินพรมแดงมานานใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราจะมาในธีมอะไรคะในการเดินพรมแดงของ PROXIE วันนี้
ธีมเหรอฮะ
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเป็นอะไรนะ
อะไรครับ
ตะกี้
เนี่ยอยู่ๆเขาก็โยนผมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ก็ตะกี้คุณบอกอยู่ในห้องคุณแบบใส่ชุดแล้วคุณก็แบบวันนี้คุณจะเป็นอะไรนะ
อ๋อผมเป็นธีมนักสืบอะไรเงี้ย
อ๋อธีมนักสืบ
ใช่แต่คือจริงๆเรายังไม่ได้ไม่ได้นัดกันเลยครับว่าวันนี้เราจะเดินแบบมา concept อะไรกันอะไรเงี้ยครับจริงๆส่วนใหญ่เราก็จะค่อนข้างให้อิสระกับน้องๆทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าน้องๆแต่ละคนก็จะมีแบบสไตล์แล้วก็มี character ที่แบบการเดินเป็นของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วสำหรับโชว์วันนี้ล่ะคะ PROXIE เตรียมโชว์อะไรมา
อ่าก็จริงๆสำหรับโชว์ที่ขาดไม่ได้แน่นอนไงก็ต้องเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเราอยู่แล้วครับผมไงก็ต้องมีคนไม่คุยอยู่แล้วครับผมแต่ว่าส่วนเพลงอื่นๆก็รอดูแล้วกันครับว่ามีเพลงอะไรบ้างครับผม
รอติดตามนะครับ
เอามี spoil หน่อยไหมได้ข่าวว่าเป็นคน spoil เก่งที่สุด
อ่ายังไงน้องครับ
หลังๆผมเริ่มเงียบแล้วผมเริ่มเงียบ เดี๋ยวหลุดครับเดี๋ยวหลุด
เออ
ครับผม
กระแสใน TikTok มันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะมันมันอิ่มเอมใจไหมเออ
ต้องบอกว่าอิ่มเอมใจมากจริงๆครับแบบว่าทุกคนให้การให้กระแสตอบรับกันดีมากๆจริงๆอย่างวันนี้อย่างวันนี้เพราะว่าล่าสุดเหมือนเห็นว่า เอ็ม วี ของเราใกล้จะ สิบแปด ล้าน
อ่าใช่แล้วครับผม
นิดเดียวเท่านั้น
ก็หวังว่าคืนนี้ทุกคนจะช่วยกันชมเพลงของเราแล้วก็ยอดวิวจะขึ้น สิบแปด ล้านพอดีนะครับต้องฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
คนนี้นะครับ
อ้าวแล้วถ้า ยี่สิบ ล้านมันต้องมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
โอ้ย
อ่าจริง
คือถ้าพูดถึงความพิเศษเนี่ยพวกเราอาจจะพวกเราอาจจะยังแบบดีใจเลยใช่ไหมครับแต่จะพิเศษกว่าเนี่ยคือคุณพ่อของเราครับจะมา
อ่ะ
dance กับพวกเรา
อ่าใช่ครับผม
ใช่พี่ติ๊กเขาไอ้นี่ไว้นี่ใช่ไหม
พี่ติ๊กได้พูดไว้ครับ
จะร่วม
ใช่แล้วครับ
ถ้างั้นเราต้องช่วยกันลุ้นเนาะ
ใช่ครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้นครับทุกคน
แล้วซิงเกิลที่สามมีวางแผนกันบ้างหรือยังคะซิงเกิลต่อไปเรามีวางแผนกันบ้างหรือยัง
ก็จริงๆพวกเราเอ่ออิ่มเอมใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับ feedback ที่ดีในซิงเกิลที่สองมากๆครับแต่ว่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับพูดแค่นี้ไว้ก่อนดีกว่าครับ
อ่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่นั้น
เราไม่หยุดอยู่แค่นั้น
เราไม่หยุดอยู่แค่นั้น
แต่ ซิงเกิลที่สองนี่คือแบบว่าเขาเรียกว่าถล่มทลายมากกดดันนะที่กำลังจะไปซิงเกิลที่สามต่อไป จะกดดันไหม
จริงๆ ไม่กดดันนะครับ จริงๆ คิดว่า feedback ของซิงเกิลที่ สอง น่าจะเป็นเหมือนแบบประตูบานแรกที่เปิดให้ PROXIE มากกว่าครับ แล้วก็ วิก็จะพูดว่าแบบหวังว่าทุกคนจะชอบผลงานใหม่ๆ ของพวกเราที่จะตามมาเรื่อยๆก็ฝากติดตามด้วย
เกือบหลุดแล้ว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 
ก็คือ คือคือต้องเรียกว่าจริง ๆ เรา
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงเราจะโดนปรับนะ
วิกเตอร์วิกเตอร์จะเสริมไหมเสริมไหม
โอ้
เสริมหน่อยไหม
เสริมกับ
เผื่อเผื่อจะมีใครสักคนหลุด spoil ให้
ไม่หลุดวันนี้เราเตรียมกันมาดีครับ
ก็ก็รอติดตามครับ
ช่วงนี้ PROXIE ออกงานแทบทุกวันเออเป็นยังไงกันบ้างสุขภาพทุกคนยังดีอยู่ไหม
ผมว่าถ้าเรื่องนี้ถามน้องของผมดีกว่า เพราะว่าน้องๆบางคนก็ยังแบบยังก้อนเนี่ยค่อนข้างมีทั้งตารางเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยต้องถามก่อนว่าเป็นไงบ้างดีกว่า
ครับก็เอ่อตรวจตามมาตรการทุกวันครับก่อนที่จะออกมาทำงานครับ แต่ว่าเรื่องสุขภาพก็ก็พยายามมีเวลานอนงีบแป๊บนึงพวกเราก็จะนอนกันตลอดเนอะ
ใช่
ใช่แต่ว่าเรื่องเสียงเรื่องอะไรก็ก็พยายาม recover อยู่
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะดูเงียบๆผิดปกติหรือเปล่า
วันนี้ก็
พูดเลยพูดเลย
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแล้วครับผมไม่มีอะไรให้ spoil ไม่มี
ไม่มีเนาะ
อ่าสุขภาพคุณยังโอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้พวกเราก็
แบบว่าทั้งงานต่างจังหวัดงานกรุงเทพงานใดๆเออมันแบบ เราแบบเตรียมความพร้อมยังไงบ้างมันแน่นไปหมดเลย PROXIE
ผมว่าเรารู้สึก enjoy นะใช่พี่กันแบบว่าก็ enjoy แบบว่ามีเวลาให้งีบอย่างที่ก่อนบอกก็จะแบบงีบกันครับผมอยู่บนรถเวลาเวลานั่งเครื่องบินก็จะหลับบนเครื่องบินหลับแหลกมากบนเครื่องบินเนี่ยคุณแบบคุณหันไปทุกคนจะแบบคออย่างนี้หมดเลย
พี่พี่กันนี่จะคอตก
พี่กันคอ
เขาจะกลัวผมพังแล้วเขาจะ
เขาจะนอนอย่างนี้
เนี่ยผมโดนแซวอีกแล้วครับเนี่ยน้องๆแกล้งตลอดเลย
ได้ข่าวว่าแบบว่า PROXIE เวลาแบบไปออกเอ่ออีเวนต์เจอแฟนๆแฟนๆแซวหนักมาก เป็นยังไงกันบ้างเริ่มชินกับมุกแฟนๆหรือยัง
เออที่แบบเป็นมุกหยอดหยอดหวาน
เออโดนหยอดกันตลอด
จริง ๆ หลังๆ PROXIE ก็เริ่มมีสู้กลับแล้วครับผมเราก็แฟนๆหยอดมาเราก็หยอดกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
PROXIE ไม่ยอมเลยใช่ไหม
เราเราแบบว่าอยากหยอดคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใครเป็นเจ้าพ่อหยอดคะ
อ๋อ
พี่กัน
เนี่ยตัวชี้ผมไหมครับเนี่ย
ไหนลองแกล้งหยอดสักหนึ่งมุกได้ไหมคะ
หยอดหยอด
สมมติแกล้งเป็นแฟนคลับเออ
เออเอาไม่อยู่ผมก็รู้สึกเขินขึ้นมาแล้วครับ หยอดอะไรเดียผมไม่รู้จะหยอดอะไรเลยครับ
พี่กันเวลาออกงานนะพี่กันจะมีแบบจะมีความแบบว่าเป็นแบบมุกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พ่อไมโครเวฟอะพ่อไมโครเวฟอะ
เป็นแบบ
พ่อหนุ่มไมโครเวฟ
หนุ่มไมโครเวฟอบอุ่น
จะเป็นห่วงเป็นใย
ใช่
หน้าที่เหงื่อแตกเลยเนี่ยเริ่มร้อน
ไมโครเวฟไง
ถามเรื่อง feedback ของเอ่อหนังเราหน่อยเป็นยังไงบ้างไปถึงเชียงใหม่เชียงใหม่อะไรก็ไปหมดแล้ว
อ่ะน้องพี่เอาเลยฮะ
ครับก็ที่จริงตกใจมากครับที่เอ่อแต่ละครั้งที่เราไปเนี่ยเอ่อแฟนคลับทุกคนก็ให้แบบเรียกว่าอะไรอ่ะ
การตอบรับเนาะ
การตอบรับที่ดีมากๆแล้วก็แบบมามาดูเราแบบหลายครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราก็แบบไม่ไม่คิดว่าแบบจะเยอะขนาดนี้ก็แบบเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่แบบเราไปปุ๊บแล้วเราก็แบบมีแรงที่จะส่งความสุขกลับไปแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เสียงเรียกร้องสำหรับซีรีส์ของเรานี่คือเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่แบบหนังออกไป
จริงๆ รู้สึกว่าหลายๆ คนก็ค่อนข้างตั้งตารอนะครับ โดยส่วนตัวคือพวกเราเองก็อยากจะชมซีรีส์แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะรู้สึกว่าคืออย่างภาพยนตร์ทุกคนจะได้เห็นเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าแบบเป็นการเล่าถึงปัจจุบันใช่ไหมครับ แต่ว่าซีรีส์เนี่ยมันจะมีรายละเอียดของเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันจะเล่าผ่านหนังว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบตัวละครตัวนี้ถึงทำแบบนี้ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ผมเชื่อว่าถ้าซีรีส์ออกมาทุกคนจะได้แบบว่าอินกับภาพยนตร์มากขึ้น แล้วก็จะได้รู้จักตัวละคร character การแสดงของพวกเรามากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆหลายคนที่ไปชมภาพยนตร์ของเรามาก็บอกว่าชอบ part ของซีรีส์มาก
ใช่ครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าถ้าปล่อยออกไปแล้ว feedback จะเป็นยังไง
เขาบอกว่าในหนังเราวิกเตอร์ออกน้อยไปหน่อยซีรีส์วิกเตอร์จะมาไหมคะ
อ๋อมามานี่แหละครับซีรีส์ต้องรอ
รออยู่ครับ
อ่ะถามถึงเอ่อเดี๋ยวเราจะมีแบบอีเวนต์อะไรที่เจอไหมเพราะว่านี่มันใกล้สิ้นปีแล้วเนาะคริสต์มาสปีใหม่ใดๆแฟนๆจะได้เราจะได้เจอแฟ
ได้เตรียมพร้อมไงแฟนๆก็ได้เตรียมพร้อมไปเจอเรา
นๆไหม
จริงๆ แบบทาง Official ก็อัปเดตตารางงานของพวกเราไว้ครับผมก็จะมีแบบมีหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบคริสต์มาสอะไรก็ตามต่างๆ ก็จะมีแบบไปเชียงใหม่ด้วย มีแบบไปต่างจังหวัดด้วยครับผม
แสดงว่าคือได้เจอ PROXIE ไปจนถึงสิ้นปีและข้ามไปปีหน้าเลย
ยาวๆ
ยาวๆเจอกันยาวๆครับผม
ยังไม่เบื่อพวกเรานะ
ใช่
ใช่
แต่จริงๆปีหน้าก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะยาวแค่ไหนครับ ก็อยู่ที่ความอยู่ที่ลูกค้าแล้วก็สปอนเซอร์จะเอ็นดูพวกเรา PROXIE ต่อไหมนะครับ ก็สามารถจ้างพวกเราปีหน้าได้ปีหน้าคิวยังว่างนะครับ ติดต่อเอ่อทีมงาน staff ผู้จัดการได้เลยนะครับ
ที่ที่การไม่ได้เป็นไมโครเวฟอย่างเดียวนะมันใส่
เป็นเซลด้วย
โอเคค่ะฝาก PROXIE ของเราดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับ กับเพลง
คนไม่คุย Silent Mode
ก็จะเข้าใกล้ ยี่สิบ ล้านวิวแล้วนะครับ จะได้เห็นพอติของเราเต้นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันชมเพลงของพวกเราเยอะนะครับผม แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะจ๊ะ
ครับผมเอ่อก็ช่องการติดตามเอ้ยช่องทางการติดตามโซเชียลมีเดียนะครับเราก็มี Facebook Instagram Twitter TikTok และ YouTube ครับเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE Official
ใช่ครับผมไว้เจอกันงานต่อๆไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ